ผมเชื่อว่าไม่มีใครนะครับอยากจะเป็นหนี้ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นหนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะหมดหนี้หมดสินไวๆนะครับ วันนี้นะครับจะแนะนำข้อมูลดีๆนะครับที่จะทำให้คุณหมดหนี้นะครับไวก่อนกำหนดนะครับผมหรือประโยชน์อีกนัยหนึ่งก็คืออาจจะผ่อนเบากว่าที่เราผ่อนอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ครับ วิธีนั้นก็คือการรีดอกเบี้ยนะครับผมไม่ว่าตอนนี้นะครับคุณจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือคุณจะเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเงินก้อนอะไรพวกนี้ก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณจะเป็นอาชีพอิสระนะครับ หรือไม่ว่าคุณกำลังผ่อนหนี้บ้านหนักๆอยู่นะครับ ดอกเบี้ยแพงๆอยู่นะครับทำไมเราต้องรีดอกเบี้ยให้ถูกลงใช่ไหมครับผม มองกันง่ายๆนะครับ ของเดิมไม่ว่าเราจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หรือพวกหนี้บ้านต่างๆนะครับ ของเดิมเราเป็นหนี้ยี่ห้อไหนอยู่หรือธนาคารหรือสถาบันการเงินไหนๆอยู่ใช่ไหมครับ เราผ่อนเท่านี้ของมันอยู่นะฮะแต่ถ้าเรารีดอกเบี้ยมาเจ้าใหม่นะครับผมส่วนมากโปรแกรมดอกเบี้ยมันจะถูกกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอการที่ดอกเบี้ยมันถูกลงนี่นะครับ มันทำให้เกิดได้ 2 กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับพอเรทดอกเบี้ยถูกลงใช่ไหมครับ ยอดผ่อนถ้าสมมติเราผ่อนเท่าเดิมก่อนนะ ยอดผ่อนที่เก่ากับที่ใหม่เท่าเดิม แต่ที่ใหม่ดอกถูกกว่านะครับจำนวนเงินนะครับที่เราจ่ายในแต่ละงวดนะครับ มันจะไปตัดต้นมากกว่าครับ มากกว่าเดิมทำให้พอดอกเบี้ยเป็นลดต้นลดดอกปั๊บมันก็จะหมดไวก่อนกำหนดนะครับ นี่คือข้อดีข้อแรกเลยนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับพอย้ายมาแล้วฮะดอกเบี้ยถูกลงนะครับ มีโอกาสที่ยอดผ่อนมันจะถูกลงด้วยครับผมนี่แหละครับหลาย ๆ คนที่รู้ข้อดีตรงนี้เข้าถึงรีดอกเบี้ยกันครับผม แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับให้กับคนที่อยากจะรีดอกเบี้ยนะครับผมโครงการเขาเปิดวันที่ 23 เมษายน 2567 วัน 2 วันที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับแต่อาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เข้าถึงนะครับว่าสำคัญหรือจำเป็นต่อเราหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาแนะนำอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆในครั้งต่อไปครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นหนี้บ้านอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระนะครับผมสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับจากธนาคารออมสินนะครับเขาเปิดโอกาสให้เราได้กู้นะครับโครงการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์นะครับเพื่อสังคมนะครับตั้งเป้าแก้หนี้ครัวเรือนตามนโยบายรัฐนะครับลดดอกเบี้ย 4 กลุ่มสินเชื่อครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 67 นะครับก็คือวันนี้วันที่ผมทำคลิปนี้เองนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆนะครับเขาก็คือเขารับรีไฟแนนซ์หนี้เดิมนะครับไม่ว่าหนี้เดิมคุณจะยี่ห้ออะไรนะครับธนาคารอะไรนะครับหรือเป็น non-bank สถาบันการเงินอะไรนะครับแถมเขามีเงื่อนไขพิเศษให้กับคุณด้วยครับมันสามารถทำให้หนี้เราหมดไวขึ้นหรือไม่ก็ผ่อนสบายขึ้นเพราะว่ามันจะตัดเงินต้นมากขึ้นเนื่องจากดอกเบี้ยลดลงครับหนี้มันก็เลยหมดไวขึ้นครับซึ่งโครงการนี้นะครับมีการรีไฟแนนซ์4ตัวครับผมตัวแรกรีการนะครับก็พูดง่ายๆก็คือรับรีไฟแนนซ์นะครับสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตครับเพื่อเอาไปชำระหนี้บัตรเครดิตนะฮะที่คุณเป็นหนี้อยู่ของสถาบันการเงินเก่าๆนะครับโดยการรีไฟแนนซ์หรือว่ารวมหนี้บัตรเครดิตนะครับจากที่เก่านะครับมาที่ออมสินเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปแบบการผ่อนเงินกู้ระยะยาวนะครับ long term นี่เองนะครับโดยที่วงเงินกู้ของเขานะครับจะไม่เกิน5เท่าของรายได้นะครับหรือไม่เกินรายละ 500,000 บาทครับแล้วก็การรีตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้หลักประกันครับผม เรามาดูถึงตัวที่2นะครับที่เขารับรีกันนะครับผมตัวนี้หลายคนน่าจะถูกใจเพราะเรียกว่ารี P Loan นะครับ P Loan ก็ย่อมาจาก Personal Loan หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนี่เองครับก็เป็นการรับรีไฟแนนซ์นะครับสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลครับเพื่อนำไปชำระหนี้สินครับสินเชื่อส่วนบุคคลของสถาบันการเงินอื่นๆนะครับผมหรือจะเป็น non-bank ก็ได้นะครับสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนี่เองนะครับวงเงินที่ให้กู้ตัวนี้ครับจะมากน้อยเนี่ยก็คือตามภาระหนี้เดิมคงเหลือกับสัญญาเก่านะครับโดยที่สูงสุดไม่เกินรายละ 100,000 บาทครับและระยะเวลาผ่อนชำระนะครับก็ไม่เกิน5ปีครับสูงสุด5ปีนั่นเองและที่สำคัญนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันไม่ต้องมีหลักประกันครับ เรามาดูตัวถัดไปตัวที่3นะครับตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระนี่แหละครับที่หลายๆธนาคารเขาไม่ค่อยรับกันนี่แหละครับตัวที่3นะครับเขาใช้ชื่อว่า Re Nano ครับผมก็คือ Refinance นะครับสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยครับเพื่อนำไปชำระนะฮะหนี้สินประเภท Nano Finance นะครับที่กู้เพื่อไปลงทุนในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้ว Nano Finance ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมันจะมีสินเชื่ออยู่ในสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารหลายตัวนะครับที่เป็นลักษณะ Nano Finance นะครับใน Rabbit Cash ก็มีใน Money Thunder ก็มีในแอปเงินกู้ Finnix ก็มีลักษณะนี้นะฮะคุณต้องไปดูว่าที่คุณเป็นหนี้อยู่เนี่ยเป็นลักษณะ Nano Finance หรือเปล่านะครับผมวงเงินให้กู้นะครับจะมากน้อยก็อยู่ที่ภาระหนี้คงเหลือกับยี่ห้อเก่าตามสัญญาเดิมนะครับมองกันง่ายๆก็คือถ้ายอดหนี้ที่เดิมอ่ะ 50,000 นะฮะก็ต้องรีมาได้ 50,000 ไม่สามารถรีเพิ่มได้100,000นะครับไม่สามารถเพิ่มได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะให้คุณรีได้สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทครับโดยที่ระยะเวลาผ่อนชำระนะฮะอันนี้นานหน่อยนะฮะสูงสุดนะครับได้8ปีเลยครับแต่ในเงื่อนไขของเขาตรงนี้นะครับธนาคารออมสินเขาไม่ได้แบกภาระไว้คนเดียวเขาบอกว่าธนาคารออมสินเขาร่วมกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมรายย่อยหรือบสย.นี่เองนะครับในการค้ำประกันการกู้ครับผม มาตัวสุดท้ายตัวที่4ครับผมเชื่อว่าคนไทยตอนนี้นะครับหลายๆคนผ่อนบ้านแพงอยู่ใช่ไหมครับพอเราอยู่ครบ3ปีแล้วส่วนมากจะเป็นดอกเบี้ยลอยตัวแล้วนะครับเราลองไปสังเกตนะครับใครที่อยู่ครบ3ปีแล้วลองไปดูที่สัญญาคุณนะครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยบ้านคุณโดนอยู่ที่กี่บาทหรือว่าดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับถ้าโดนแพงอยู่มาตัวที่4เขาครับเขาใช้ชื่อว่า Rehome ครับผมก็คือรับ Refinance นะครับสำหรับลูกหนี้สำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยครับมองง่ายๆก็คือ Refinance บ้านนี่เองนะครับเพื่อไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัยจากสถาบันการเงินเดิมนะครับวงเงินกู้1 ถึง 5 ล้านบาทนะครับไม่เกินนี้นะครับผมคุณจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับเฉลี่ย3ปีแรกนะครับอยู่ที่ 2.95% ต่อปีนะครับผมคุณก็ลองไปดูว่าไอ้ 2.95% เนี้ยมันถูกกว่าธนาคารเดิมที่คุณได้รับอยู่หรือเปล่านะครับถ้าใช่มันก็น่าสนใจใช่ไหมครับโดยที่เงื่อนไขการผ่อนของเขานะครับเงื่อนไขพิเศษผ่อนต่ำปีที่1นะครับจะผ่อนชำระเงินงวดล้านละ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับปีที่2นะครับล้านละ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ปีที่3นะครับล้านละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้นะครับถ้าคุณรีมาที่ออมสินเขาได้นะครับคุณจะได้รับเงื่อนไขนี้นะครับเพราะจริงๆหลายคนอาจจะลืมนึกไปนะครับว่าหนี้บ้านเนี่ยจริงๆมันหนักสุดเลยนะเพราะมันหลักล้านนะครับผมแล้วดอกเบี้ยแต่ละเดือนเนี่ยมันบานนะครับผมถ้าคุณลดได้นะครับหรือว่าคุณมีวินัยคุณทยอยโปะต้นได้นะครับมันจะประหยัดไปหลายเดือนหรือเป็นปีเลยนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์บอกไว้ว่า 4 ตัวนี้นะครับที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับธนาคารออมสินนะครับเขาเปิดให้ยื่นกู้นะครับได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 67 นะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมปี 67 นี้เองนะครับก็ใครสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับโดยที่ให้จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายใน 31 สิงหาคมปี 67 เช่นกันครับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของออมสินเขาได้นะครับหรือว่าสามารถ walk in เข้าไปถามเลยครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยก็หวังว่าสาระหรือข่าววันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมไม่มากก็น้อยละจะเป็นประโยชน์ต่อหนึ่งคนผมก็ดีใจแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็พบกันทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ